สวัสดีค่ะ อันเมื่อนี้มาบ่ไก่บ้านเด้อจ้ะนี่จะปลาหน่อไม้เนาะ เอิ้นนั่นมาหาเนาะจ้ะ บ่ไก่ มาประมาณโลกว่าๆนี่แหละคิดถึงพ่อแม่พี่น้องแม่เอิ้นก็เลยมาเฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเอิ้นจะไปทำธุระอยู่จ้ะ ก็เลยว่าอันรีบเนาะไปไกลบ่ได้ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เห็นกับเอิ้นบ่เนาะ พูดไหม โอ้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 เอิ้นสิส่องหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อจ้ะพุ่นน่ะอยู่ในหูพุ่นน่ะโอ้ย มาหัวในเด้อจ้ะ โอ้โอ้โอ้ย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 หน่อใหญ่อยู่แต่ว่าอัน เพิ่นอยู่ในหลายจ้ะ โอ้ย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 มาหัวเด้อ <laughs> เอิ้นกะย่านนั่น พี่น้องเมาหัวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ยเออบึ้มเพิ่นไว้ก่อนจ้ะ นี่ เพิ่นยาวแล้วเอิ้นบ่ได้มาโดน โอ้ย นี่จ้ะ โอ้เห็นมั้ยเนาะ <laughs> ยังอีกนอนหนึงนี่จ้ะ เดี๋ยวก็ได้ เพิ่นติดกันจ้ะ งามหลายจ้ะ โน่นนี่เพิ่น เดี๋ยวเอิ้นขยับกล้องไปน้อยนึงเนาะ เออ ยังเห็นชัดเนาะจ้ะ นี่ มันติดหน่อทั้งเทิงไหม ทั้งเทิงกับหน่อน้อยจ้ะ อึบ อึบ จักอึบจักอับเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ฮึ มีเบิดละเอิ้น งามงามจ้ะ โอ้ย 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 ติดอีหยังเนาะ นี่จ้ะ งามหลาย โอ้ย หนีบไหมจ้ะ เพิ่นซ้อนกันเนาะจ้ะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ เอิ้นเอาเสียมงัดเพิ่นก่อน เอิ้นพักจะบ่มีแฮงจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ งามงาม โอ้ย ซ้อนกันจ้ะ โอ้ย อึ๊บ โอ้ย ตายละ ใหญ่ อึ๊บ โอ้ หน่อใหญ่จ้ะ ยาวแล้ว โอ้โอ้โอ้โทษตำกล้อง ดีวะเนาะเนาะนี่ ทรงสิเป็นแมงเนาะจ้ะ เบิ่งก่อน โอ้ เป็นแมงวะเนาะ เป็นนอนี่ นอตา อ่อนอ่อนแม่จ้ะ งามหลาย อึบ เพิ่นออกอันอิหยังก็ออกติดต้นเพิ่นหลายจ้ะ เพิ่นก็เลยเอายากแน่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ โอ้ยติดต้นเพิ่นไหมเนาะ อึ๊บ นอจังเสียนถ้าอันมาลายูเพิ่นบ่สั่งเอิ้นก็สิบ่เอาไปดอกจ้ะ อันนี้เพิ่นมักหลายเนาะสั่น อันนี้ก็สีทอตะวันแน่เด้อจ้ะ ตะวันกำลังสิขึ้นเนาะ7 โมงค่ะ จ้ะยาวแล้วเนาะนี่ เอิ้นว่าอันมื้อนี้ว่าสีพ่อเลยเด้ <laughs> เอิ้นว่าสิไปธุระเนาะไปเดซลูเนาะจ้ะ ไปทำธุระไปทำเอกสารจังหน่อยเนาะ อันเอามาเบิ่งอันผลงานกันเลยบ่เต็มถังเลยจักหน่อยนี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะผลอัน หน่อไม้เนาะ อันเพิ่นก็สิมียาวแน่สั้นแน่เนาะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ เอิ้นก็บ่ได้มาหาเพิ่นโดน ถ้าจังใดคลิปนี้เอิ้นก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิ้นฮักพี่น้องเด้อจ้ะ <laughs> อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้ะสวัสดีค่ะ